สวัสดีครับ ผมวิทย์ครับจากฝ่ายวิศวกรรม บริษัท SiamSyndicate เทคโนโลยี จำกัดมหาชนนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้า TYY ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะนำมาใช้กับตัวตู้ TYY ในระบบ Fire Alarm เนี่ยมันจะมีตู้ control อยู่นะครับ แล้วก็จะมีบางโครงการเนี่ยอาจจะมีตู้ที่เป็นตู้ annunciator นะครับ ในรูปนี้ก็จะเป็นตู้ Graphic Annunciator ซึ่งการต่อตัวตู้ Graphic Annunciator นะครับ ตัวนี้กับเข้ากับตัวตู้ Fire Alarm TYY เราสามารถที่จะต่อผ่านตัวบอร์ด option ที่อยู่ในตู้ TYY ตัวนี้ได้นะครับ สำหรับตัวตู้ Graphic Annunciator นะครับที่เราเอามา demo ให้ดูวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตู้ที่มีโซนอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมด สี่ โซนนะครับ ก็สายที่จำนวนที่ใช้เราก็จะใช้สายทั้งหมด สี่ เส้นนะครับสำหรับ ตัวที่เป็นโซน alarm แล้วก็จะมีสายที่เป็น power supply สอง เส้น แล้วก็อีกหนึ่งเส้นก็จะเป็นสายสำหรับ buzzer ที่เป็นเสียงเตือนนะครับของตัวตู้ ส่วนวิธีการต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิธีการต่อจะ connect ยังไงนะครับผม ครับสำหรับสายที่ต่อนะครับ ก็จะมีสายตามนี้นะครับผม ก็จะมีสายที่เป็น mark ว่า ไอ หนึ่ง ก็จะเป็นโซนหนึ่งนะครับ ไอ สอง ก็คือโซนสอง ไอ สาม คือโซนสาม ไอ สี่ ก็คือโซนสี่นะครับ I บวก I ลบนี่ก็คือ power supply นะครับ แล้วก็ B บวกก็จะเป็นสัญญาณสำหรับ buzzer ที่เป็นเสียงเตือนนะครับ วิธีการต่อ เราก็จะนำสายทั้งหมดนี้ต่อเข้ากับตัวแผง option ตัวนี้นะครับ ตัวบอร์ด option นะครับ ก็จะมี mark ตามที่เรา mark กับสายเอาไว้ก็คือเป็น ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวบอร์ด option ตัวนี้มันจะมี terminal อยู่ทั้งหมด สอง ชั้นนะครับ ก็คือชั้นล่างตัวนี้จะใช้สำหรับกระดิ่งแยกโซนนะครับ ในกรณีนี้เราต้องการจะต่อ Graphic Annunciator เราก็จะใช้ terminal ที่เป็น terminal ชุดด้านบนนะครับ เราก็จะต่อเข้าไปตาม โซนที่เรามีอยู่นะครับ ไอ หนึ่ง เราก็จะต่อเข้ากับ point ที่เป็น ไอ หนึ่ง นะครับ ไอ สอง นะครับ ก็ต่อเข้ากับ point ที่เป็น ไอ สอง ไอ สาม นะครับ ต่อกับ ไอ สาม
โอเคครับ ขอ I สี่ I สี่ I อะไร
B บวกนะครับ เราก็จะต่อเข้า point ที่เป็น B บวกนะครับ ถัดมานะครับ ตัวที่เป็น I บวก I ลบ ซึ่งมันเป็น power supply ที่จะนำไปจ่ายกับตัวตู้ Graphic Annunciator นะครับ เราจะมาใช้กับตัวที่เป็น power supply ของตัวตู้ TYY นะครับ ก็จะคือ terminal สุดท้ายนะครับ ที่เขียนว่า ดี ซี ยี่สิบสี่ วี ดี ซี ข้างล่างนะครับ กับ COM นะครับ COM ก็คือขั้วลบนะครับ ยี่สิบสี่ วี ดี ซี ด้านบนก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ เป็นไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี เมื่อต่อเรียบร้อยแล้วทางตู้ Fire Alarm ก็จะมีสายเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ เมื่อต่อสายทางด้านตู้ Fire Alarm เรียบร้อยแล้ว เราจะมาต่อสายทางด้านตู้ Graphic Annunciator กันนะครับ ก็เปิดตู้เข้ามานะครับ เราก็จะเจอกับตัวบอร์ดที่เป็นบอร์ด Graphic Annunciator นะครับ หลังจากนั้นเรานำสายต่อเข้ากับตัวแผง Graphic Annunciator นะครับ โดยที่เราเข้าตรงกับตัวด้านที่มาจากตู้ control นะครับ ไอ หนึ่ง เราก็จะต่อเข้ากับ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ต่อเข้ากับ ไอ สอง นะครับ ไอ สาม ต่อเข้ากับ ไอ สาม ไอ สี่ ต่อเข้ากับ ไอ สี่ ครับ I บวก I ลบที่เป็น power supply นะครับ ของบอร์ดตัวนี้ก็จะอยู่ทางด้านล่างนะครับ เป็น I บวก I ลบนะครับ สุดท้ายก็คือตัว B บวกนะครับ ที่เป็น buzzer ก็จะเข้าตาม point ที่เป็น B บวกนี้ได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เก็บสายเข้าในรางนะครับ สุดท้ายนะครับ หลังจากที่เราต่อ ตู้ annunciator เข้ากับตู้ Fire Alarm เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือมันจะเป็นไฟ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เพื่อต่อเข้าไปกับตัวแผง option นะครับ เพื่อให้ตัว contact ที่อยู่บนแผง option เนี่ยมีไฟไปจ่ายให้ตู้กราฟิกนะครับ วิธีการต่อก็ต่อเข้าไปกับ point ที่เป็น ดี ซี ยี่สิบสี่ วี ไปอีกด้านหนึ่งก็จะเขียนว่า เอ เอ็น เอ็น บวกนะครับ ก็คือ annunciator ที่เป็นไฟบวกนะครับ ก็ต่อเข้ากับ point ที่เป็น เอ เอ็น เอ็น บวก นะครับ ต่อไปเราจะมาลองทดสอบดูนะครับว่าตัวบอร์ดที่เราต่อไปสามารถส่งสัญญาณให้กับตัวตู้กราฟิกได้นะครับ วิธีการทดสอบก็กดที่ตัว accumulation นะครับ กด motion test แล้วก็กดที่โซนที่เราต้องการจะ test นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวตู้ไฟ alarm alarm ที่โซนหนึ่งนะครับ มีคำว่า fire ขึ้น ที่ตัวตู้กราฟิกก็จะมีไฟสัญญาณขึ้นที่หมายเลขหนึ่งนะครับโซนหนึ่งนะครับ เสียงเราสามารถปิดได้โดยตัว switch on off buzzer ตัวนี้นะครับ ถัดมาเรา reset ที่โซนหนึ่งไปนะครับ ต่อไปเราทดสอบที่โซนสองเราก็กดที่โซนสองนะครับนะครับ สัญญาณก็จะส่งออกมา แล้วก็จะไปติดที่โซนสองนะครับ ถ้าเราเปิด buzzer ไว้ buzzer ก็จะดังตามปกตินะครับ ถัดมาลองทดสอบที่โซนสามนะครับ ก็กด test ที่โซนสามไป นะครับ สัญญาณก็จะไปออกที่โซนสามนะครับ ถัดมาโซนสุดท้ายที่เราต่อไว้นะครับ ก็เป็นโซนสี่ กด test เข้าไปนะครับ ก็ตู้ alarm เรียบร้อยแล้วก็ ไฟสัญญาณก็จะไปโชว์ที่โซนสี่นะครับ โอเคนะฮะโซนห้าเราไม่ได้ต่อไว้นะครับ ถ้าเรากด test ไปก็ไม่มีสัญญาณอะไรส่งไป แต่ว่ามันจะมี buzzer เตือนนะครับ ก็ทดสอบก็จะมีเท่านี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว โซนทั้งสี่โซนที่เราต่อไว้นี้ก็ทำงานตามปกตินะครับ ครับสำหรับตัวตู้กราฟิกบางตู้นะครับ มันก็จะมีสวิตช์สำหรับ test lamp อยู่นะครับ ตัว test lamp ตัวนี้เราก็จะเอาไว้ในการทดสอบดูว่า lamp ที่มีติดอยู่ทั้งหมดในตู้เนี่ยมันยังคงทำงานได้ แล้วก็ buzzer ยังมีเสียงดังได้อยู่หรือเปล่านะครับ วิธีการก็กดลงไปเลยครับ lamp ทั้งหมดที่มีอยู่ก็จะติดขึ้นมาพร้อมกัน สำหรับขั้นตอนการทดสอบตู้ TYY กับตู้กราฟิกนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอการต่อตู้ TYY เข้ากับตัวตู้กราฟิกนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสินค้า TYY หรือสนใจสั่งประกอบตัวตู้กราฟิกนะครับ สามารถติดต่อทางบริษัทได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ